ดีป้าลุง
เฮ็ดนะ แกงใส่หน่อไม้โลด
สบายดีพี่ป้าน้าอาบ่สมองสุบอนผู้พ่อก็สั่งเอินคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเจอกับน้องแทนหน่อยจอมแสบพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องมื้อคืนนี้ ได้ยินว่าพ่อเพิ่นมาเจาะเบิ่งว่าซะ
บักเลยมาเจาะเบิ่งบักฮัมเมื่อคืนนี่บักฮัมเห็นอยู่ บ่
นอนกำลังตื่นพี่น้องเอ้ย
อีบ่ใครให้บักฮัมบ่ บ่ เออมันเห็นหน้าใดแต่บักฮัมนะลูก ฮะ มันเห็นหน้าใด อีบ่ใครไหนจังให้ลูก ของลูกควงให้ลูกมาหยาดเอาหน่อไม้ในป่าคาวีติม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวว่ามันสิญาติมากินได้กูนะ
งานที่ติมของหวานมันกินแต่แหละมันก็มันบอกได้มันจะว่าเออกูบ่ได้กินชูก็ต้องกิน
อีแม่เพิ่นเอากาบให้บ่ ทั้งอันพัวมึงผัดเอาอันตอนน้อยๆให้
อาตูย่านะแม่ลูก ตูย่าก่อน
อ่ะถูยาดู
ตูย่า
อ่ะถูยา อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน
อะโต ที่เท
ยิ้มหวาน
โท ที่เท ลงอาบน้ำได้จังน้อยนี่ลงอาบน้ำหอยป้อมแป้มได้นี่ นอนตื่นแล้วลงอาบน้ำหอยป้อมแป้มป้อม
อ่ะยิ้มหวานค่ะยังลงอาบน้ำหวย
อันนี้หวานให้เอิญเบิ่งเด้อ
โอ้ย
อันนี้คิ้วให้เอิญเบิ่งยังลงอาบน้ำหวย
โอ้ย จะเป็นตาสั่ง ไผหายบักคำเนอะ ไผหายบักคำ
ไปหาบังคับ แน่บ่เห็นลูกมาผัดบ่เห็นคนเขาหาครับ บ่ค่อยมอมากระทิน อีบ่ใครบ่หายบังคับนะ
เหมือน
บ่ลูก มื้อแรกบังคับสินอนนะอีพ่อไข่อยู่ซะ บ่ มื้อแรกยังสินอนน้ำเขาอยู่
ยังอยากหลับอยู่ได้แค่
อ่ะนอนซะ นอนเฮงมื้อแรงมันสิบ่นอน รอบบ่ายมันสิบ่นอน
นอนคือเก่า หักนอนกับผู้แรกกูยันว่า3-4 โมงผู้แรก
นอนถ้ามันนอนนั่นเนี่ยรอบแรกน่ะใครแน่มันนอน9 โมงมันนอน8 โมง9 โมงแหละมันตื่นทีเดียว
ลูกมาหน่ะไหม น่ะหลีก
ไปดิกดิ
ลูกมาหน่ะไหม
ลูกเยอะเป็นผีบ่อันนี้นี่ฮะ เพียงบางครั้งเป็นผีบ่ลูก
เว้นปวดเหี่ยวจะแกนะลูก
โอ้ย กระโดด ลูกมาเหี่ยว มึงอีปีนี่เบิ่งอีปีนี่ปวดเหี่ยวอยู่บ่อ้าอีปีปวดเหี่ยวลูกมา
เชียงรถไป บอกว่ามอหากะเมือ
สบายดีปะลุงนะไหม
คนขี้ดื้อ
ทำดื้ออยู่บ่
จับหน่อไม้เขาดึก
เออ
จับหน่อไม้เขาดึกถิ่มคนขี้ดื้อ ยังเขียดอยู่เลยเอียดกันว่าเรื่องดึกหน่อไม้ถิ่มเลย น้อยๆก็ฮู้จัก
นี่
มาหันจากลูกบ่ ให้แคทนะลูก
นี่มึงน่ะเอิน
ให้อานี้บ่ บ่ <laughs> เครียดแห้งเรื่อง บ่เครียดแห้ง
เออเอามือออก
เครียดแห้งเรื่องดึกหน่อไม้นะ เครียดบ่ เครียดอยู่ <laughs> หมอยังบ่เห็นถ้าหมอเห็น หมอนะจึงสิเป็นอะไร
ตึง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  อามิม
ลูกนะเฮ้ยยังบีดเข่งขี้ขานอยู่ มาสอบ่ได้ดำให้ดำหน้า
อ่ะลูกมาฉี่ก่อน ลูกมาฉี่ยังถึงไปนอนใหม่ พี่น้องฉี่เหนียวใส่ผ้าห่มได้นี่มือแรงบ่ได้ตุ้มได้นี่ได้ มือแรงบ่ได้ตุ้ม
อ่อนแอเฮ็ดอ่อนแอ
อุ้ยโอ้ย
โอ้ย
น้ำมาฉี่จ้ะ
ไปดึกหน่อไม้เขาถิ่ม คนย่างขี้ดื้อแท้เขากินกันไปจับดึกถิ่ม
มาลูกบ่
แนมหาได้เห็น วาย วาย มาทำที่โรงอาบน้ำห่วยบ่
มาห้ามสิขึ้นนอนอีกอยู่ลูก ขึ้นนอนอีกอยู่ ขึ้นนอนอู่ไป มาเอาขึ้น
มาทำที่เห็นยังลูก เออ เอาสิเอาไปใช้ โอ้ยบ่ว่าย่านกันเอาน่ะ ฮะ มาทำย่านอาเอาบ่ เออ อันยิ้มหวานก่อนค่ะจังอยู่ยิ้มหวานก่อน
ให้เอิ้นใส่เกิมให้พ่อมในหมองเอิ้นนั่งนะเกิม
เอา
เอามาอาใส่ให้ โอ้ย
หมอ หมอสิอยู่ได้
อ้าว อึ่งห้อง
นั่น อันยิ้มหวานก่อน ยิ้มงามๆ ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มอาจจะหิว โอ้ย กี่ได้ มาทำอยู่บ่ติงดอก นั่งอยู่
แม่นะเทียนเอิ้น
ปั่นเขา
อยากกินข้าวเลยเด่นสิมาหาเอาปลาจีมากินบ่วะ
ยังบ่หิว แกง
กินข้าวในเดียว
แกงน้ำมันบ่แซ่บดอก มีข้าวเจ้า โอ้เราคือเอาขนาดแท้ ไม่เท่า ไม่เท่ามาก
มาพี่ลูก น้ำก็บ่ใส่เกลือ เอาเกลือมาอาใส่ให้ เกลือมาเอาเกลือมา
ผ่านไปด้วยดีพี่น้องเมื่อคืนนี้บ่ได้หายว่าซะ นอนสอดแจงกึก นับมือแล้วเจ้า นับมือหมอสิติดแล้วเจ้า
เอามาอาใส่ให้
ไปใส่เกิบไปว่าจัง อบอบ เอาไป
ใส่เกลือก่อน น้ำสิปักตีน โอ้ย บ่ทันได้กินข้าวได้มื้อนี้นะ กินแต่นม
อบอบ โอ้แก๊สหมอสิหิวไปได้
ไปไปเมื่อกินข้าวไป
ยืนจ้องยืนจ้อง แก๊สที่เมื่อบ่แม่นหิวบ่จัง
เมื่อกินข้าวบ่ มั่มบ่โอเคค่ะ
บ่แม่นหิวบ่
หิวข้าวบ่ หิวแห้งเออ
นั่นแหละนอนนานตื่น เก็บขึ้นแม่ เก็บขึ้นได้ไว้
เช็ดแจพอนะลูก มากินข้าวหิวแห้ง มาสิอุ้ม ความหิวข้าวแห้งบ่ เออหิวแห้ง บายบายก่อนบายบายปลาลุงก่อนส่งจูบ หิวแห้งมากินข้าวก่อน
พักเที่ยงค่ะ ผลงาน ดำหน้าจักมือวะสี่บ่หรือหามือ เก็บแล้วไปท่ง ดูดดำ อยู่ห่มตดคามพี่น้องเอ้ยนอนเทน้องแทนนอนมันก็เย็นพี่น้องเอ้ยนอนหึง น้องดำกับมื้อนี้บ่ได้ลงมาดำนาว่าซั่นเบิดน้ำ ฝนบ่ตกแดด ซื้อน้ำมันก็บ่แม่นของข่อยพี่น้องซื้อน้ำมันดูดน้ำ เขาเจดำบ่าวไข่เพิ่นมาซอยแต่กี้กับน้องแคทก็มาดำซอยแต่ น้องแทนมาพี่น้องเอ้ยพ่อน้องแทนกับแม่น้องแทนดำนาแล้วก็เลยมาป้าน้องแทนไว้อยู่พี่ เพราะว่าทั้งนั้นก็สองคนเด้บ่มีผู้ใดเอาน้องแทนก็เลยเอามาป้าไว้พี่ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ครึ้มพี่น้อง บ่แดด ครึ้ม ดำนาพอดีม่วน โห แข่งกับหน้าทงนั้น หน้าแม่ทะมาก เพิ่นน่ะสิเพิ่มแล้วป้าก่อนเด้อเพิ่นน่ะ เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดหยังก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสมองสุบอนเบิดสุขุสุขคน บ๊ายบาย